กลมนะคะเข้มๆเลยยีนลิซ่าตอนนี้จะเหลือแค่ก้อนรีวิวแล้ว
ก็รีวิวแล้วมาสามสิบ
เหลือแค่นี้เลยมาสามสิบลูกผู้ใด F ได้ไปแม่อย่าปล่อยหนูหลุดแค่นั้น <laughs> อย่าปล่อยของหลุดจองแค่นั้นเลยนะคะยีนลิซ่าอุ้ยแม่มีติดขากระดิ่งนิดนึงนะอันนี้แบบ
อยู่ยังไงดีวะ แพนสกรีนกันไหม
ด้วยความสัตย์จริงนะคะให้ดูงานหน้าไหลเลยอุ้ยเอลดีว่ะเอลดี ให้ดูชายขาเป็น detail ดีทง detail นะคะแนวแบบกางเกงแฟชั่น นะคะใครที่ชอบแบบทรงขาเดฟๆอ่ะมันจะมีอีกรุ่นหนึ่งใช่ไหมเมื่อวานที่พลอยเปิดไปรุ่นพันเก้าตัวนี้รุ่นนี้เท่าไหร่สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ
ใช่จ้ะ
ยีลิซ่ารุ่นนี้สองพันเก้าร้อยเก้าสิบลูกค้าทรงบอยทรงลิซ่าค่ะกระบอก ติดขาทรงอื่นนิดหน่อย นิดหน่อยแม่นิดหน่อยแต่ว่าใดๆคือได้สีเข้มเยอะมากเลยนะเนี่ยอย่างอันเนี้ยก็คือเป็นโทนสีเข้มเลย โทนสีดำ นะคะเนี่ยโทนสีดำแม่ โทนดำยีลิซ่าเอล smock เอลยังยืดมีนะเอลสูงสูงมี เลิศ สองเก้าเก้าศูนย์ยีลิซ่าอ่ะก็รีวิวว่ารหัส ซี เอฟ
กอไก่สองห้า
กอไก่สองห้าค่ะพี่ รหัส ซี เอฟ นะคะลูกรีวิวยีลิซ่ากอไก่สองห้าค่ะแม่ ยู วี เปิดนะคะ ยู วี เปิดกระโปรงผ้าวูไปหรือยังกระโปรงอ๋อตัวกระโปรงทวิตไหมแม่ นะคะไหมพรมทวิตไม่ได้เปิดนะพี่ใหม่หมดแล้ว
รีวิวไปแล้ว
นะคะรีวิวขายเรียบร้อยขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากนะคะลูกค้า FPJ โซเอาเรียบร้อยอุ้ยน่ารัก หนูว่ามันเป็นกางเกงแบบใส่ง่ายนะ เกงยีนเนี่ยเหมือนไอพลอยก็ใส่ เกงยีน FPJ ตอนนี้ที่ไหนก็ขายดีแม่ นะน่าจะหมดกันทุกที่เลยตอนนี้ หมดกันทุกที่เลย FPJ อยากได้มาสักสองสามตู้คอนเทนเนอร์ <laughs> นะไหมพรมเด็กยังเลยค่ะเดี๋ยวพลอยไล่ไปให้นะแม่ไล่ไปให้ทุกงานเลยนะคะ FPJ หมดแล้วเรียบร้อยนะ พลอยจะไปต่อตัวถัดไปเลยนะแม่นะนี่แต่เก็บรีวิวอีกแป๊บหนึ่ง นะคะเก็บขอเก็บรีวิวอีกแป๊บหนึ่งนะคะโทนสีเข้มนะ แต่ว่าผ้าค่อนข้างสะอาด นะคะ ติดโทนเข้มเยอะโอ้ถ้าของแพนด้าจะติดสีฟอกเยอะ เนาะแล้วแต่คนชอบเลย ใครชอบยีนเข้มๆก็รอรอ yellow ล็อตหน้านะคะรอ yellow ล็อตหน้าหรือไม่ก็พวกป้าย blue ป้าย blue ก็เข้มนะป้าย blue ก็เป็นโทนเข้มๆเหมือนกันฮึบอุ้ยนี่ปึก สี blue jean นะคะ กระโปรงยีนยาวได้แม่ run ให้ sweater hood run ให้อุ้ย sweater hood เขามาเป็นมัดๆเลยอะ เนาะ sweater hood มันมาเป็นมัดๆเลยแม่ อ๋อเดี๋ยวเล่นให้เดี๋ยวเล่นให้ ไปเลยนะไปเลยนะ FPJ หมดเรียบร้อยลูกค้าเจอกันอีกทีตู้หน้าตู้แพนด้านะคะรหัส FPJ งานกางเกงยีนแฟชั่นจะราคาอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะลูกค้าค่ะ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ อยากดูเสื้อพอลีลวดลายโออาจจะเป็นรอบบ่ายนะแม่เพราะว่าเสื้อพอลีพลอยไม่ได้เอามาเลยเนาะ
เสื้อพอลีเหมือนมีเลยพี่พลอย
เจ็ดสิบสองทีปะ
เจ็ดสิบสองที่นะ
เออเจ็ดสองทีไหมลูก
มีมีค่ะ
นะคะเดี๋ยวรันไปให้นะพี่ไหมพรมเด็กด้วยหนังหนาด้วยเดี๋ยวรันให้เลยนะคะลูกค้าค่ะไปต่อ งานกัน ยู วี ก็ได้มา อ๋ออยู่ข้างในเหรอ เอ้ยถ้างั้นเอานี่ก่อนก็ได้หนังหนามา